วันนี้พอดีมารับจ็อบเพิ่มนะครับ เราก็เลยเจอเข้ามาอิสราเอลแล้วก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องกางนะครับ อันนี้คือตาข่ายไปเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ สวยมากๆ ลูกใหญ่นะครับ สงสัยนะครับ สงสัย คนดูก็สงสัย คนมาก็สงสัยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนๆไปนะครับ ไปหาคำตอบครับ ว่าทำไมอิสราเอลนะครับเขาปลูกลิ้นจี่แล้วทำไมเขาต้องเอาตาข่ายมาคลุมไว้เพื่ออะไรนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับผม
นี่แหละคนจบสูงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อะไรก็ต้องตลับเมตรเนี่ย วิศวะนี่ ตอนนี้นี่ถ้านายจ้างมานี่กลายเป็นว่ามันทำงานอยู่คนเดียวนั่นนี่ <laughs> เราสามคนนั่งนี่
เนี่ย
เข้าไปเองอะนะ เข้าไปอีกสักคืบหนึ่ง
มันเป็นวิธีการขึงสแลมนะครับผม คลุมเป็นผ้าตาข่าย เพื่อคลุมขึงลิ้นจี่นะครับ ต้องคอยจับผ้าแล้วก็ดึงนะ ให้รถค่อยไหลไล่มา ต้องใช้คนประมาณ 3-4 คนนะครับ นี่มาขึงสแลมให้กับ ทางลิ้นจี่นะครับ มาเลย เดี๋ยวก่อนติด เราได้มารับจ้างร่วมกันนะครับวันนี้นายจ้างฝากมา เราจะมาขึงสแลมให้กับทางลิ้นจี่
หลังจากที่เราคุมสแลมเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมามัดเชือก กับ จุดที่เขามีให้ทำมัดนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปมัดกับลำต้นนะครับ เพื่อกันลมแรงลมกระชาก ทำให้ตาข่ายนะครับปลิวออกจาก ปลิวได้นะครับ แล้วก็ทำให้ตาข่ายนั้นแข็งแรง แล้วก็นกอะไรก็จะบินเข้ามานะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องมัดให้แน่นนะครับ เพื่อให้จะได้ไม่ปลิวนะครับ ไม่หลุดด้วยนะครับ ก็ต้องคอยมามัดประมาณ 3-4 ต้นนะครับ แต่ละจุด ก็เป็นวิธีการนะครับ มัดเชือกให้แน่นๆนะครับ เพื่อไม่ให้ลมพัดมามันจะปลิวนะครับ
ตะข่ายนี้มีนะครับ ที่คุมต้นลิ้นจี่ไว้เนี่ยเขามีไว้เพื่อ กันนกนะครับ กันนกที่จะมาจิกลูกนะครับเพราะว่า เวลา ลิ้นจี่ที่นี่สุกมันจะสุกออกเป็นสีเหลืองหรืออาจจะน่าจะสุกออกเป็นสีแดงหรือสีเหลืองไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือลูกไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าเขาเพิ่งปลูกมา 4-5 ปีเราก็ยังไม่รู้ว่าเราไม่ยังเพิ่งมาใหม่ก็ไม่รู้เป็นสีอะไรน่าจะ ถ้ามันสุกออกมาเนี่ยมันสีมันจะสวยสดนะครับมันสุกต้นเขาถึงจะเก็บกัน มันทำให้แมลงไม่ใช่แมลงมันจะให้พวกนกจะบินมาเจาะแล้วก็มากินนะครับทำให้เขาต้องใช้วิธีการ คุมตาข่ายเพื่อให้ นะครับเพื่อให้ป้องกันนกที่จะมา กินลูก ผลของลิ้นจี่นะครับการความเสียหายนะครับเพราะที่นี่อากาศมันร้อนเนาะ แล้วก็เป็นเมืองที่แห้งแล้งค่อนข้างแบบภูมิทัศน์ค่อนข้างแห้งแล้งฉะนั้นผลไม้อย่างมะม่วงเนี่ย คือสียังไม่สุกแล้วเข้าเริ่มที่จะแบบออกม่วงนิดหน่อย เขาก็เก็บแล้วไปอบหรือเอาไปอบไว้เพื่อที่จะ ขายได้แต่ว่าลิ้นจี่นี่ก็ต้องรอให้มันสุกจากต้นหน่อยนึงนะครับฉะนั้น เพื่อให้ได้ความหวานและความสีที่สวยฉะนั้นคือมันก็ ต้องมีวิธี ที่จะมาป้องกันเพื่อนกไม่งั้นนกมันจะเยอะมากๆแล้วนกก็จะบินมาลุมเลยฉะนั้นเขาจึงต้องทำ ตาข่ายไว้นะครับ ตาข่ายไว้เพื่อที่จะ ให้ นะครับเพื่อให้ ป้องกันนก นะครับ ฉะนั้นเราถึงได้คำตอบว่า <laughs> เมื่อเรามาทำงานนะ เราถึงรู้ว่าแท้จริงแล้วจริงๆนะครับเราเห็นแล้วสงสัยมานานนะครับวันนี้ได้คำตอบจากเพื่อนๆที่มาทำงานด้วยกันว่า เข้ามาไว้ป้องกันนกเฉย นะครับการลงทุนนะครับดูสิว่า ตอนออกดอกนะครับออกดอก เขาก็จะเอาออกนะครับ เวลาออกดอก เขาจะเอาออกแล้วออกดอกเสร็จปุ๊บติดผลเสร็จเขาถึงลูกเริ่มโตเขาก็จะคุมใหม่ นะครับจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับวนไปอย่างนี้ ฉะนั้นลิ้นจี่ของที่นี่นะครับปีนี้เราอาจจะได้ชิมนะครับเพราะว่าสวนที่ผมทำอยู่ก็จะมีอยู่ ฉะนั้นเราอาจจะได้ชิมได้กินนะครับลิ้นจี่อิสราเอลนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงฤดูประมาณอีกสักเดือนนะ เดือนกว่าๆเนี่ยเราคงจะได้เก็บ ลิ้นจี่แล้วก็คงจะได้ชิมลิ้นจี่ของอิสราเอล ว่าต่อไปว่าจะเป็นรสชาติไงจะนำเสนอแล้วบอกให้เพื่อนๆว่ามีความแตกต่างว่าอร่อยเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นะครับเพื่อนๆที่มาทำงานวันนี้เขาบอกว่าก็อร่อยอยู่ อร่อยเหมือนกัน นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ชิมเนาะเพราะว่าเรามามันยังไม่สุก ต้องรออีกสักประมาณ เดือนกว่าๆนะครับเราถึงจะมีโอกาสได้ชิมลิ้นจี่อิสราเอลด้วยกันวันนี้ได้มาทำงานกับเพื่อนๆนะครับ
ครับผมกินข้าวครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับกินข้าวที่อิสราเอลนะครับเรากินแบบนี้นะฮะ กินแบบพี่เป็นน้อง
มันจะใส่ซอสมันไม่พอนะ ตั้งบนหมูอยู่กันเป็น 18 คน
ไอ้ ขยับมันใกล้เห็นหน่อย
ครับผม
ยื่นเอาเนอะ
โอเค
ผมก็ยื่นไม่ถึงดิ
ได้เจอคนไทยครั้งแรกนะครับ
บอกว่าขยับมาก่อนนะค่อยยื่น
<laughs> ที่นี่นะครับค่อนข้างเป็นเหมือนพืช ตัวใหม่นะครับ ลักษณะของมันก็คือเปลือกหนามากๆนะครับแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยแล้วก็ เปลือกขั้วอะไรแข็งแรงมาก นะครับ ซึ่งจะเป็นพืชใหม่ที่ทางอิสราเอลนำมาลองปลูกในภาคเหนือ นะครับแล้ว ยังไม่แพร่หลายแสดงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น ปีนี้นะครับเราก็จะเห็นลิ้นจี่ ได้ขายในอิสราเอลนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็น เมืองผลไม้นะ อิสราเอลนี่เป็นประเทศหรือเมืองผลไม้ที่จะมีผลไม้ที่ ค่อนข้างแปลกๆนะครับ แล้วก็การจัดการตลาดของเขาที่นี่เขาดีมากนะครับทำให้ราคา ที่นี่ถึงมันจะปลูกเยอะปลูกน้อยครับราคาก็ดีตลอด นะมันต่างจากที่บ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ ปีไหนปลูกเยอะราคาตายนะครับ ปีไหนปลูกน้อยราคาดีอีก นะครับมันก็ไม่คุ้มกันลงทุนอีกขาดทุนเยอะนะครับ นั้นอิสราเอลเขามีระบบการจัดการทางการจัดการตลาดข้างดีมากๆนะครับสิ่งที่เราขาดนั่นคือเรื่องการจัดการการตลาด นะครับซึ่งแตกต่างจากเขามาก ปีนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ นะพืชต่างๆแต่เราอาจจะไม่ได้มา <laughs> ไปถึงขั้นเรื่องของการตลาด แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า การจัดการตลาดนะมีความสำคัญมากๆต่อการปลูกพืชทุกๆอย่าง ในอิสราเอลประเทศอิสราเอลนะครับปลูกอะไรก็ดีไปหมดนะครับปลูกอะไรก็ราคาดีไปหมดเลย ฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ประเทศอิสราเอลเนี่ย มันก็คือทำให้เราได้ เรียนรู้ นะครับพืชต่างๆการทำงานการดูแล แต่ว่าเรื่องการตลาดนั้นก็เราก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไป นะครับไม่มีโอกาสได้เข้าไปศึกษามากนักนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของ เด็กดอยอิสราเอลนะครับ เราได้ พาเพื่อนมาชม ประเทศอิสราเอลแล้วก็การเกษตรที่นี่มากมายว่า ค่อยๆเรียนรู้ไปว่ามันมีอะไรให้กับเราสิ่งน่าสนใจ นะครับคือเราต้องมาปฏิบัติด้วยตัวเองเราถึงจะรู้นะครับที่เราฟังเราดูแล้ว เราจะไม่เข้าใจแต่วันนี้เราได้มาปฏิบัติเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมช่องเด็กดอยอิสราเอลด้วยนะครับฝากไว้ในใจของทุกคน